หยวกซอย ขิงซอย ใส่ไปเลยพร้อมกัน แซ่บแซ่บ วัตถุดิบหลักของเรามื้อนี้ พริกหยวกครับ สองลูก ขึ้นฉ่าย 1 กำ ต้นหอม พริกสด ตะไคร้ซอย รากผักชี ใบมะกรูด กระเทียม ขิงซอย และนี่ครับ ปลานิล เราจะซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับ ไปชมเมนูกันเลยครับ พริกแดง รากผักชี กระเทียม ใส่ลงไปเลยครับ มักเผ็ดใส่เผ็ด แล้วก็ตำ ตำ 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 เอาพอหยาบๆ เลยครับ ตำพอประมาณนี้ครับ ตักออกมาพักไว้ก่อนครับ นี่ครับ พอหยาบๆ เก็บไปก่อน นี่นะครับ พักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเรามาทำการโรยแป้งให้ปลานะครับ เอาแป้งหยังก็ได้เด้อ บ่ให้มันติดกระทะครับ สูตรนี้เด็ด รับรอง เราก็จะทาแป้งปลาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำซอสนะครับ น้ำเต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะเต็มเลยครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนนิดๆ พ่อใหญ่ชู แล้วแต่มักนะครับ น้ำปลาแท้ 1 ช้อนโต๊ะ ระวังเค็มด้วยครับ น้ำเต้าเจี้ยวมีความเค็มอยู่แล้ว ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะพอ อย่างเค็ม น้ำเปล่า 1 ทัพพี เอาสองเลยครับ เผื่อเค็มครับ ถ้าเค็มก็ตัดน้ำตาลเอาด้วยครับ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วแต่ไผมักสูตรใดนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดน้ำซอสถ่าเลยนะครับ เราสิผัดซอสไว้ คนให้เข้ากันครับ ไปชมขั้นตอนต่อไปเลยครับ เทน้ำมันลงไป รอให้กระทะร้อน น้ำมันเดือดนะครับ เอาไฟกลางๆ เลยครับเด้อ น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะครับ ปลาที่เราทาแป้งเอาไว้นะครับ มาเลย ไฟอ่อนๆ ก็ได้ บ่ต้องแฮง ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ครับ นี่แหละครับ ปลาของเราไม่ติดกระทะนะครับ เหลืองกรอบแล้วนะครับ เราจะพักเอาไว้ก่อนนะครับ สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน เหลืองกรอบเลยนะครับ เหลืองกรอบได้ที่แล้วครับ หนึ่งชุด เอาไปสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนครับ รอชุดต่อไป เหลืองกรอบนะครับ เนี่ย ไม่ติดกระทะด้วย ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วครับ เราใส่นี่ครับ น้ำมันทอดปลามาให้แล้วครับ พริก โขลก กระเทียม รากผักชี ใส่เลยครับ ต้องใส่ไฟจัดเลยครับ เอาสิผัดแบบไวครับ ก่อนหอมกัน น้ำซอสที่เราปรุงไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย เราจะคั่วน้ำซอสให้สุกก่อนนะครับ ใส่ไฟแรงนะครับตอนนี้ น้ำซอสของเราชิมได้ที่แล้วนะครับ จะจัดนะครับ ขึ้นฉ่าย พริกหยวกซอย ขิงซอย ใส่ไปเลยพร้อมกัน แซ่บๆ ตอนนี้เราจะใช้ไฟแรงนะครับ เราไม่ต้องผัดนานครับตัวนี้ เดี๋ยวขึ้นฉ่ายมันจะเฉาซะก่อน นี่ครับ ปลาที่เราทอดไว้ เหลืองกรอบได้ที่แล้วครับ ใส่ไปเลยครับ เราก็โขลกเบาๆ ตอนนี้ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เมนูของเรานะครับ สุกได้ที่แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ